The following interview was conducted by Doctor during the initial investigation.
นี่ไงทำไมเคยไปชิ หัวยอง
ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม เราจะหานักแปลได้ที่
ไม่ต้องแปลหรอกครับท่าน พูดได้พอดี
ดี ผมชื่อดรและผม
อ่าคุณหมอ ความคิดส่วนตัวในแบบเดียวกันยังไม่ต้องสงสัย ท่านเป็นหมอทางด้านไหนหรือครับ
วิทยาศาสตร์ลึกลับ ทำไม
มนุษย์ทางการแพทย์เหมือนกับผม น่าทึ่งมากเลยครับ แต่ผมกลัวว่าจะถูกพวกนักเลงข้างถนนทั่วไปลักพาตัวมานะครับ สถานที่นี้ งั้นนี่ก็คือห้องแลบของท่านสินะครับ ผมแค่สงสัยนะ สะอาดเท่ากับตัวห้องเลยแล้วก็ด้วยร่องรอยของเชื้อกาฬโรคที่นี่
เชื้อกราฟโลกงั้นเหรอ นั่นหมายความว่ายังไง
โรคระบาดการตายครั้งยิ่งใหญ่ตอนนี้ท่านก็รู้มาเอ่อ พวกเขาเรียกมันว่าอะไรนะ มัน เอ่อมันเอ่อไม่เป็นไร กาฟโรคใช่แล้วมันเยอะแยะมากมายตรงด้านหลังกำแพงพวกนี้นะท่านรู้ไหม มีคนตายเยอะมากและจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเวลาที่การรักษาที่สมบูรณ์แบบจะได้รับการพัฒนา โชคดีนะครับเนี่ยที่ผมอยู่ใกล้ๆมันเป็นหน้าที่นันเสียของผมที่จะกำจัดโรคของพวกมัน ที่ท่านเห็น การรักษาจะจบการรักษาทั้งหมด
เมื่อตอนที่นายบอกว่าการตายครั้งยิ่งใหญ่ นายกำลังพูดถึงกราฟโลกต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่า
ผม ไม่รู้ว่านั่นคืออะไรครับ
ก็นะ เอาล่ะงั้น ตัวที่เอเย่นของพวกเราที่เผชิญหน้าในบ้านหลังนั้น พวกเขาตายเมื่อนายเผชิญหน้ากับพวกเขาใช่ไหม และนายก็ฟื้นคืนชีพพวกเขาสินะ
ในมารยาทการพูดนะครับท่านดูสิ่งต่างๆเรียบง่ายเกินไปนะคุณหมอ ขยายขอบฟ้าของท่านหน่อย ชีวิตและความตายความเจ็บป่วยและการรักษา พวกนี้เป็นศัพท์ของพวกมือสมัครเล่นสำหรับหมอที่ไม่ได้เป็นมืออาชีพ มีเพียงความเจ็บป่วยอย่างเดียวที่ปรากฏในโลกของมนุษย์และนั่นก็คือกาฟโรค และไม่มีอย่างอื่นเลย ถ้าไม่ผิดนะพวกเขาไม่สบายเอามากๆทั้งหมดเลยนะครับ
นายคิดว่านายรักษาคนพวกนั้นได้อย่างนั้นเหรอ
เป็นความจริงตามนั้นครับ การรักษาผมมีประสิทธิภาพมากที่สุด
สิ่งที่พวกเรากู้มาน่ะไม่ใช่มนุษย์นะ
ใช่ คือว่าผมจะใช้เวลาทั้งชีวิตในการพัฒนาวิธีการของดรและผมจะใช้เวลาทั้งชีวิตมากกว่านี้ถ้าจำเป็นนะครับ ตอนนี้พวกเราได้เสียเวลามามากแล้วมีงานที่ต้องทำนะ ผมอยากได้ห้องแลบของผมเองห้องหนึ่งที่จะทำงานวิจัยอย่างไม่มีอะไรมาขัดขวางผมต่อได้ และก็ช่วยด้วยแน่นอนล่ะ แม้ว่าผมจะเตรียมพวกนั้นได้ทันเวลาด้วยตัวเอง
ฉันไม่คิดว่าองค์กรของพวกเราเต็มใจที่จะ
ไร้สาระนะพวกเราเป็นมนุษย์วิทยาศาสตร์นะหยิบเสื้อกาวแล้วมาหาผมที่ห้องผมเลยนะครับคุณหมอ งั้นพวกเราเริ่มเลยนะครับ
สิ้นสุดการบันทึก